กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมตวง อันทะไชยครับผมขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีวีรศักดิ์ภูตระกูลที่ได้กรุณา ให้ความเห็นความจริงเนี่ยกองทุนก้อนนี้เนี่ยจากการศึกษาของเราเราค้นพบ คล้ายๆกับท่านรัฐมนตรีก็คือว่าการระดมทุนนี่ง่ายมาก มีภาคเอกชนพร้อมที่จะเข้ามาระดมทุนช่วย แต่มันไม่มีกลไกในการบริหารจัดการ ภาคเอกชนที่เขาจะมาระดมทุนช่วยเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ เป็นการระดมทุนที่เขามีความยินยอมพร้อมใจ เพราะเขาอยากได้ บุคลากรของเขาสาขาใดประเภทใด เขาก็ให้กองทุนนี้สนับสนุน แล้วเขาก็ได้บุคลากรตามนั้น อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองควรจะต้องนำมาตรการด้านภาษีมาช่วยด้วย มาตรการด้านภาษีเนี่ยปัจจุบันเราใช้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ work ครับ ถ้าเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยจะ work จะทำไปสู่การที่จะมีส่วนร่วมมากขึ้น และประการที่สามที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาพูดถึงเรื่องการสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยกองทุนก้อนนี้มัน ภาษาผมอาจจะขอประธานอนุญาตท่านประธานใช้คำมันตายไปแล้วมันตายด้านไปแล้ว นี่คือตัวอย่างของกองทุนที่เข้ามาตามกฎหมายที่มีแนวคิดก้าวหน้ามากตอนคิด ตอนยกร่างปีห้าหนึ่งก้าวหน้ามากก้าวหน้าเหมือนเรากำลังถกกันตอนนี้ แต่พอกองทุนก้อนนี้เข้ามาสู่ราชการก็จะมีชะตากรรมแบบนี้ครับ ระบบราชการก็จะมองให้ไปเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่เป็นส่วนเงินของคน ที่อยู่ในระบบราชการก็จะไม่มีความคืบหน้า ถ้าใช้แนวทางที่ ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านวีรศักดิ์พูดถึงเนี่ย นั่นหมายความว่ากองทุนก้อนนี้ต้องมีมืออาชีพเข้ามาบริหารจัดการ ต้องเอากลไกการมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดเข้ามาเป็นภาคี ไม่ว่าจะเป็นหอการค้า ไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็น สถานประกอบการหรือผู้ปกครองผู้เรียนก็ตาม ผมกลับเรียนเพิ่มเติมอีกเพื่อประโยชน์ที่จะรัฐบาลจะได้หยิบยกไปทำก็คือว่า อยากฝากผ่านสภาแห่งนี้ในในความเห็นของผมส่วนตัวว่าโลกใบนี้ มันเป็นโลกของคนรุ่นใหม่ รุ่น Generation X และ Y และ C เนี่ย เขาไม่ได้สนใจปวช ปวสหรือปริญญาอีกต่อไปนะครับ เขาสนใจว่าเขาจะมีกลไกใดที่เป็นกองทุนให้เขาได้เรียน จบมามีอาชีพมีรายได้และมีงานทำคนรุ่นใหม่เจอหน้ากันก็จะไม่ได้ถามว่าเรียนที่ไหนเรียนมหาวิทยาลัยใดอีกต่อไปเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับ แต่คำถามที่เขาถามกันก็คือว่าตอนนี้ไปทำอะไรอยู่ ตอนนี้เป็นเจ้าของยูทูบเบอร์ไหมตอนนี้เป็นเจ้าของสถานประกอบการอะไรหรือไม่ ตอนนี้เป็น คนไลฟ์ขายของอะไรได้หรือไม่ตอนนี้มีอาชีพอะไร ก็จะเป็นสิ่งที่โลกใบใหม่ที่จำเป็นต้องใช้กองทุนอาชีวศึกษาตามพรบ ปีห้าหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญครับ เพราะมันจะทำให้ทั้งครูผู้ประกอบการผู้เรียนได้ประโยชน์หมดครับ สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือรัฐครับ รัฐคือประเทศจะได้ประโยชน์จาก คนมีอาชีพมีรายได้มีงานทำ คนไปเสียภาษีรายได้เป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาคนไปเสียภาษีที่ไปซื้อของก็คือภาษีแวตให้กับรัฐบาล แล้วเราก็จะได้พลเมืองที่ท่านอดีตรัฐมนตรีได้กรุณายกตัวอย่างอย่างเยอรมันเนี่ย เขาใช้อาชีวะในการสร้างประเทศเขา แล้วนำไปสู่ปรัชญาที่ว่าอาชีวะสร้างคน และคนสร้างชาติครับขอบพระคุณท่านประธานครับ